ดูแบบบาสเหรอไม่ไม่มันมันต้องเป็นทีมที่เล่นดูมเว้ย
ลุงป้อมชอบมาลูบหัวมากอดมาหอมแก้มผมตั้งแต่เด็กๆแล้ว ซึ่งมันก็ดูเป็นเรื่องปกติที่ผู้ใหญ่ จะรักเด็กคนหนึ่ง ผมจำได้ว่ามีอยู่วันหนึ่ง
บาส ดู something
ผมไปเล่นที่บ้านลุงป้อมนึกว่าลูกแกจะอยู่บ้านแต่พอไปแล้วกลับไม่เจอเหลือแต่ลุงป้อมอยู่ในบ้านคนเดียวแถมใส่แต่กางเกงขาสั้น
역할 분담이 되어 있다 보니까 이런 식으로 좀 공격적으로 들어가는 조합이나
เฮ้ยขอบคุณโลลิปป๊อปด้วยครับ gift sub ผมครับผม
กลิ่นกายของลุงที่แทบจะเปลือยเปล่าที่โอบกอดผมมันทำให้ผมรู้สึกแปลกๆแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
นั่งไปนั่งมาลุงป้อมก็จับผมมานั่งแทบจะนั่งบนตักแกแล้ว
ไอ้สัตว์
ก็ดูทีวีกินขนมไปด้วยลุงก็หอมแก้มผม
ไอ้เหี้
เป็นระยะระยะแต่วันนี้รู้สึกหอมบ่อยเลยรู้สึกแปลกๆ
ย พอแล้วน้องจะดูแข่งไอ้เหี้ย เอ้ย
본인들이 좋아하는 poking을 조금 더
ไอ้เหี้ยแม่งหลอนจัดเลย
실제로 좋은 기억도 있었고요, 최근에.
ไอ้เหี้ยกูว่ามันไปนั่ง search อะไอ้เหี้ย เอ้ย ไอ้เหี้ยกูมึงอ่านจริงๆเหรอวะกูถามจริงๆมึงอ่านเหี้ยอะไรแบบนี้จริงๆเหรอวะ
점수를 리셋시키면서 삼 세트로 끌고 가야 되는데
ไอ้เหี้ยตัว donate มาแล้วมึงอ่านมาใช่ไหม
매치 포인트 만들어낼 수도 있는 거고요. 그렇죠. 그리고 매치 포인트를 몰리게 되면 안 그래도 이제 쟁탈전 노자인데 사실 플래시 포인트로 이어진다?
เหี้ย
이건 좀 많이 부담스럽거든요.
หรือว่าไม่ชอบไม่ชอบหล่อนไอ้เหี้ย
두 번 세트 미드타운으로 돌아왔습니다.
แอดมาแน่แอดมาแน่อันดับแรกเอาออกก่อนเลย มาแล้ว
이 전장에서 점수를
มาแล้ววิดีโอที่ดีที่สุดในโลกตั้งแต่เคยมีโอวอตมา มาแล้วคนที่ชายที่ทำให้วิดีโอโดน nerf เพราะมันเล่น อันนี้เรื่องจริงนะแชท ไอ้เหี้ยวิดีโอโดน nerf เพราะแม่งเนี่ยเฮ้ยแล้ววิดีโอกูไปไหนอะ ทำไมวิดีโอกูกลายเป็นปืนคู่
마음이 따뜻해지는 힐러 조합이긴 한데
เฮ้ย วิดีโอ อย่าหยิบมานะซิมอะ อย่าหยิบมานะลูก
아,
โอ้ยหรือเปล่าพี่บาสก็มันได้แชมป์วอลลีกอะน้องมึงว่าอวยไหมล่ะ
가슴이 아주 따뜻해지고 뜨거워집니다.
เฮียอนาไม่ใช่หรอมีของอาร์ตมึงอย่าหลอนนะอินมีซิสขอร้องวิดีโอเลยขอร้องเลย ไม่เอาซิม ไม่เอาซิม ไอ้เฮีย
ลุงป้อมไม่พูดอะไรแต่จับผมถอดเสื้อออกแล้วแกลุกขึ้น
ไอ้โซเจนโอ้โหยันแร่โซเจนไอ้เฮีย
จับผมนั่งบนโซฟาแกถอดกางเกงขาสั้นตัวจิ๋วออกแล้วลุงป้อมก็พูดว่านั่นนั่นนั่นเคลิ้มดิพวกมึงฟังแล้วเคลิ้มดิลุงบอกให้พวกเองตั้งใจดูแข่งไหน
เฮ้ยไอ้สัตว์บอกว่าจะดูแข่งพูดไม่รู้เรื่องเหรอมึงอะ
โง่
ไม่ด่า ไอ้เหี้ย แม่งด่าด้วยไอ้สัตว์ใครวะกูทุบตีชิบหาย ไอ้เหี้ยแม่งไม่ด่าทิ้ง เอาไอ้สัตว์แข่งเครื่องไม่ได้ดูเลยไอ้เหี้ย
해피 선수 확실히 오
ไอ้สกุลั่นเลยสุดท้าย
네, 바로 정리하면서
เอ้ยไอ้สัตว์กูจะหลุดเลย <laughs> ไม่มีแอบชกเลยไอ้เหี้ยแล้วมันเปไฟแรกยังไงเนี่ย เออ เย้ยไข่ไว้ไอ้สัตว์
아, 바꾸네요. 아, 그렇죠. 티피 없이 들어가기
เออ
조합이에요. 만약에 티피 없이 그냥
ไอ้เหี้ยโฟกัสแข่งก่อนโฟกัส
직결로 공간 연장
เอ้ยแล้วมันกลับมาเล่นซิมเฉยเลย เออเมื่อกี้แข่งถึงไหนแล้ววะไอ้เหี้ยแล้วโอเคแล้วทีพีเข้าซ้ายไปแชทช็อตนี้หลอมๆอยู่ไอ้สัตว์เจอลุงป้อมเข้าไป <laughs> ไอ้เหี้ยหลุดเลยไอ้เหี้ย
만으로 절반의 성공.
โอเคแล้วช็อตนี้ลุงป้อมไม่ไม่ไม่ใช่ลุงป้อมช็อตนี้ช็อตนี้บัฟติสบัฟติสติโอเคแล้วอาร์ตเอาไปหนึ่งวาเลนไทน์สวยหลอมๆสวยอยู่อาร์ตช็อตนี้
증폭 매트 각이 너무 이뻤죠?
ช็อตนี้หลอมๆอยู่นะเปิดมาหนึ่งไอ้เหี้ยลุงป้อมเอาดักจัดเลยไอ้รอยเหี้ยอะไรล่ะแล้วเหี้ยเปปปี้จะตายโอเคได้บาลาไฟแรกไม่ยากเย็นเท่าไหร่สองนาทีครึ่งลุงป้อมเอาให้
우리가 증폭 매트릭스가 무조건
เฮ้ย เหี้ยเอาลุงป้อมออกไปจากหัวกูทีวะ
걸린 상태로 켰기 때문에 이걸 뭐 살 수가 없었고요.
เอาลุงป้อมออกไปจากหัวกูทีก่อนเลยตอนเนี้ย
끌릴 뻔한 거를 빠르게 심해로 우회한 거 정말 좋은 판단이죠.
เอ้ยเนี่ยมันก็ชอบไอ้เหี้ยมันหลอนหูเลย
이제 다 돌았기 때문에 저 억울한
ไอ้ดูดูแข่งก่อนดูแข่งก่อนแชท
자원 되게 많.
อ่ะแล้วเหมยเหมยพยายามจะขึ้นมาวอลช็อตนี้ไม่ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เหมย
강착 진짜 좋은데.
เฮียกูอยากรู้ว่าใครแม่งจะไปที่หนึ่งเกาหลีตอนเนี้ยคือกูแค่อยากรู้แค่นั้นเลย และ ulti มาโดนไปกี่ตัวโอ้โห ulti มาโดนไปสามไม่สัตว์ไอ้เหี้ยเปเป้
와, 이거
เฮ้ยมันโหดกันจังวะซิกมามันอะ
시풀 짜가 선수가 반대편으로 티피
เออแล้วโดนเลี้ยงนะเพอร์ริเคน
중간에서 이거
เพอร์ริเคน
생각으로 애초에
เพอร์ริเคน โอเค ไอสัตว์โดนเลี้ยงไปอีกยี่สิบวิ
주고 있는
กว่าจะเดินออกมากว่าจะเกิดกว่าจะ regroup โอ้ย
페이스가 오래 맞춰서 그런지
แย่แล้วแชท
거의 없어요.
ไอ้เหี้ยตัวฮาเราแย่แล้ว
시계 낭비가 없는 건 보통 확실히
แล้วมันจะ mirror กันทำไมวะ
웬만하면
ไอ้เหี้ยเมื่อวานดูแม่งไม่มี comp นี้เลยไอ้เหี้ยตอนรอบไอ้เหี้ยแฮมสเตอร์กับไอ้เหี้ยน้ำชนกันอะ
심하게 너무 좋아요.
เออกูกูคิดว่าถ้าโป๊กเกอร์มันฟอร์มเนี้ยกูว่าแม่งมีภาพทะลุชิงนะเว้ย
했으나 뭐 옆에서
เอาจริงๆเลย
딜러 궁으로 시간 많이 끌고 가면 돼서
ไอ้เหี้ยกูว่าสู้ไม่ได้ว่ะ comp นี้ไงก็สู้ไม่ได้เดี๋ยวมึงดูมันจ่าย ulti นะเดี๋ยวมึงดูโป๊กเกอร์จ่าย ulti
이 분만 태워도 우리
ไอ้เหี้ยมันจะเริ่มด้วยซิมไม่ก็เหมยก่อนแล้วลูซิโอบีดรับอ่าถ้าถ้างี้ถ้ามันเลือกที่จะจ่ายก่อนเดี๋ยวลูซิโอบีดมารับ อ่าเหี้ยเห็นปะมันเอาซิมซิมเสร็จแล้วลูซิโอบีดรับไอ้เหี้ย
클릭하는 건 발렌타인 싸움이거든요.
그렇죠.
คือแบบว่าไม่ให้อีกฝั่งหนึ่งเล่นน่ะแล้วเหี้ยนี่ไอ้เหี้ยอาร์ตแก้ด้วยไอ้อาร์ตแก้ด้วยม่านเหมือนกันต่างคนต่างม่านมาช็อตนี้
방벽 컨트롤.
โอ้โหมึงดูมันจ่าย ulti กันดีสัตว์ ไอ้เหี้ยจ่ายม่านเสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยนี่ตายหาไปก่อนไอ้เหี้ยเปปปี้ตายไปแล้ว
길을 잘 막아주긴
แล้วเพอร์ริเคนจ่ายเหมยมาต่อโอ้โหแม่งแม่งโคตรระเบียบอะจ่ายจ่ายซิมก่อน แล้วพอเขายกเสร็จปุ๊บจ่ายบีจ่ายบีเสร็จ ulti ต่ออะไรเงี้ยไอ้เหี้ยแม่งวัดกันที่ ulti ล้วนๆเลย
이소환이 계속 이끌고 나갈 수
ไอ้พวกนี้แม่งไม่ได้คือซิกมา Teetawat รออะไรอะ
순간이동기로 좀
ซิกมาตัวนี้ต้องจดไหมต้องต้องจดอยู่ไอ้ซิกมาสองทีมนี่เป็นอยู่
하다 보니까
แบบทำทรงเป็นเลยอะแชทไอ้ซิกมาสองตัวเนี่ย
나왔거든 원래 입구
แล้ว ที พี ขึ้นไปข้างบนอันนี้อันนี้โอเค ทำไมมันเล่นที่ point กันหมดเลยวะไอสัตว์หรือว่าคอมมันต้องเล่นที่ point วะ แม่งกระจุกห้าคนน่ะ แม่งคือโค้ดแบบใหม่ แล้ว ที พี ขึ้นมาตรงนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะกูบอกเลยว่าไม่ดีเท่าไหร่ไอ้อัน โอ้ยไม่ดีเท่าไหร่เลย ที พี มันใกล้ไปมันต้อง ที พี หลอกก็ได้ช็อตตะเกียบไม่ต้องขึ้นก็ได้
บาส
ไอ้กูขอระบาดทอมมี่มาร์ตี้ขอบคุณครับพี่ตอนสุขครับไอ้ย่าเก้าเดือนแล้วขอบคุณมากผมเฮียตัวมาหัวไม่มาตัวมาหัวไม่มา
do something.
โอ้ยตัวมาหัวไม่มา เอาดีๆหน่อยเพื่อน ไอ้เหี้ยหรือว่าโป๊กเกอร์มันจะทะลุเข้าชิงวะ ไอ้เหี้ยโป๊กเกอร์มาแน่วะ ทำไมมันไม่มีใครหยิบ Doom เลยมันไม่มีคนเล่น Doom กันเป็นหรอไม่เคยซ้อม comp Doom กันแน่เลยวะ ไอ้เหี้ย Doom มันได้ได้ได้เล่นอยู่ พี่ผมคนหนึ่งที่ ที่ก็รู้จักทำแต่ก็กากดีซิกบ้าหยอกๆเอาดีๆข้าวยังไม่ดีโดนลุงป้อมแน่เออเล่นไม่ดีโดนลุงป้อมแน่เชื่อนะมึงดูมัน ที พี กันดิไอ้สัตว์มึงดูโป๊กเกอร์มันเล่นกันดิไอ้เหี้ย ที พี เข้า ที พี ออกเสีย skill ตรงนี้ยื้อเวลาเขาไอ้สัตว์หมดไปแล้ว แม่ง burn ก่อน fight ไปยี่สิบวิอะแชทมัน burn ก่อน fight อะ burn เวลาไปยี่สิบวิก่อน fight ไอ้เหี้ยแล้วเห็นลุยโซ่หลุด โอ้ยเหี้ยชูลองเกือบแตก แล้วยกเลยช็อตนี้เลือกที่จะยกซิกมาตัวเดียวไม่คุ้มแน่ๆเพราะเฮียซิกมาไม่ตายแล้วหินไปช็อตนี้ โอ้ยแล้วฟินาเล่ตีอะไรข้างในไม่รู้ แล้วเปเป้มันยกคืนมาอานแตกแน่ๆโอ้ย แล้วดูหินกันวาเลนไทน์เก็บไปสองโอ้โหแพ้เฮียแล้วเบอร์รี่แค่นาตีเฮียอะไรไม่รู้โอ้ยแต่บัฟตีดีไปหนึ่งตัวเท่ากันแล้วตอนนี้ตัวเท่ากันแล้ว ดันรถดันรถเออดันรถไปเลยสวัสดีครับฟอเรน มีไอแม็กกับดูมได้สภาพแบบนี้จะไปได้ไงนั่นดิยี่สภาพแบบนี้จะไปสู้โอทูได้ยังไงวะ โอ้ยแล้วมันบีดเลยเหรอ เฮ้ยบีดเลยเหรอเอาโป๊กเกอร์มั่วโอเคไม่มั่วละไอเฮียเลโก้ ไอเฮียเลโก้ เฮียบีดไป solo queue เลยดิ โอ้เป๊ะไววะเป๊ะเป๊ะเป๊ะมากเพื่อนอันนี้คือแบบ อันนี้คือ skill team บวก skill play แต่ skill team แบบ โอ้โหเล่นยังไงให้มันเป๊ะแบบนี้วะ ฮาวะ
지금 잘 나오고 있기 때문에
맞아요.
ที่ทำยังไงวะเพื่อนแม่งโคตรเป๊ะเลยวะว่าโอทูก็ไม่มีภาพอะ ว่าโอทูโดนด้วย
광자방벽 애매하면은 먼저 써버리고
แล้วอาร์นอาร์นจะ ที พี ขึ้นไปอีกแล้วอาร์นอาร์น ที พี ไปไหนอาร์นเฮ้ยเพื่อนเพื่อนหลุดเพื่อนหลุดเพื่อนหลุดเฮ้ยเพื่อนอยู่ข้างหลังเฮ้ย เนี่ยมันแค่เข้า ที พี ห้าคนมันยังยากเลยไอโซเนี่ย
안 와!
โอ้ โอเคแล้วผลักเขาไปโดนบีดสี่ตัวแต่มันไหวจริงๆเหรอวะ มันไหวจริงๆเหรอวะบีดบีดช็อตเนี้ยมึงไม่มี main heal อะเพื่อน ไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ โอ้ไอโซแตกพ่ายเฮีย อืม ถ้าดูมเจอเหมยมันไม่เล่นยากหรอเล่นยาก แต่ยังไงก็ต้องดูมงงไหม กูทำ fan art รูปป้อมในดิสเอาดีๆกิน แบบนี้ซิมคือ ไอ จี แอล ป่ะไม่รู้ว่าใครเป็น ไอ จี แอล แต่แต่กูรู้สึกว่า ไอ โซ ที พี ไม่เป๊ะเท่าเท่าโป๊กเกอร์ เนี่ยคนที่ทิ้งเพื่อนไปข้างหลังแล้วคือคนที่ไม่เห็นคุณค่าของเพื่อน <laughs> ไอ้เหี้ยมันยากแชทมันยากนะเว้ยการที่จะให้คนคนหนึ่งห้าคนเข้าใจในสิ่งที่ไอ้เหี้ย ไอ จี แอล มันจะทำด้วยเกมสตีนเนี่ย
돌아 들어가서
เอ้ยนี่ไงพี่พี่เลือกทีมเชียร์ง่ายแล้วเออกูเลือกทีมเชียร์ง่ายแล้วเว้ยไม่เป็นไรถ้าไอโซฮานโดนกูยังมี โอ ทู กูอยู่ โอเคไหม กูยังมี โอ ทู กูอยู่กูมีแผนสำรองเสมอ
그쵸. 이제 그 학교에서는 그나마 옆반에 있는 친구한테 빌리면 되는데 여기 빌릴 수가 없잖아요.
ไอ้เหี้ยฟินาเล่มันแม่นจังวะอยากตีมือมันชิบหายเลยวันนี้มันลั่นจัดเลยว่ะแม่งยิงเข้าหัวเข้าหัวรัวๆเลยแบบจังหวะที่มันเม้มเม้มอ่ะ ไอ้จังหวะที่มันเม้มเม้มคือมันให้หัวให้หัวตลอดเลยอ่ะ <coughs> มันตึงเกินไปปะวะ
힘이 확 빠지고 낙오된 인원이 살아남.
ตึงโพดแล้วถ้า โอ ทู พ่ายไปทีมไหนต่อไม่มีแล้วครับเชียร์อยู่สองทีมอันนี้ไอโซเชียร์เพราะว่ามีอาร์ต โอ ทู ชอบเพราะยีแสง มันจะไปงานแลนเออมันอยากไปงานแลนไอ้เหี้ย งานแลนที่ใหญ่ที่สุด สิ้นปีนี้ละ โอ ทู ไม่มีวันพ่าย โอ ทู ไม่มีวันพ่าย แล้วมึงยิงเข้าไปวันนี้ก็เข้ายูแอดกูก็ได้ยูเพื่อน <coughs> จับได้เลยอะแอดกูอะ
많아요 경쟁전 돌리면.
ยีแต่จะแบ่งทุกคนยีแต่จะแบ่งทุกคนไอ้แต่กูพูดจริงๆกูไม่ชอบคอมนี้มิลเลอร์เลยเว้ย ไม่ชอบแบบไม่ชอบเลยแล้วอาร์ตบอกว่าไม่เล่นแล้วซิมอ่ะ อาร์ตบอกว่าไม่เล่น เอาแอดมาให้กู <laughs> ไอ้เหี้ยอาร์ตบอกว่าใครจะเล่นก็เล่นซิมทำอะไรไม่ได้เลยเพื่อน
너무 쉽게 들어왔는데요?
โอเคอย่างนี้อย่างนี้ค่อยมีภาพหน่อยเออเปลี่ยนเปลี่ยนตัวหนึ่งออกค่อยค่อยมีภาพนิดนึง สู้ยากเดี๋ยวแม่งโดนทีพีเฮียโดนทีพีจับแน่เลยว่ะ อาร์ตมึงยิงตรงนี้โดนทีพีจับแน่อาร์ต
한 번 던지고 실패하면 그냥
มันทีพีมาแล้วหนี หนีเร็ว
생각보다 잘 흘렸어요. 페피 선수.
โอเคอยู่ไอโซอาร์เล่นซิมไม่ได้ฟอร์มเมื่อวานคือเล่นซิมเท่ากับระเบิดใช่มันมันต้องไม่เล่นซิมเว้ยโอ้โหแล้วเป็นไทยไอ้เหี้ยโชว์ลองไปหนึ่ง โอ้ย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 อาร์ตแตกโอ้โหกูว่าแล้วว่าโดนซิมโถมทีเดียวหายไอ้สัตว์
이론상 저렇게 뭉쳐오는 조합.
หนูย้ายเรือไปโป๊กเกอร์แล้วไปโป๊กเกอร์แล้วเหรอโป๊กเกอร์แม่งแม่งเข้มไปเข้มมากแบบมากๆเลย จังหวะ timing ในการใช้ skill ซีซีเอออะไรเอ่ยเป๊ะเวอร์ ยับยูยี่ นี่จะสามศูนย์ clean clean <laughs> นี่สามศูนย์ clean clean เลย
터가 사실 이전 거의 직전까지 가긴 했지만 이거
อย่าอาร์ปฏิเสธ meta หวนคืนสู่ฮิสแกนมันมันต้องปฏิเสธไว้มันรู้ว่ามันเล่นซิมมันแพ้แน่
정면 대치 싸움에서 증폭 매트릭스가 있는
แม่งซ้อมเยอะอ่ะใช่มันเป็นทีมที่ซ้อมเยอะ มันจะไปนี่ไงคนมันอยากได้แชมป์อะนะมันก็ซ้อมเยอะไปธรรมดา
증폭
แล้วมึงดูมันถอยมาดิมึงเห็นมึงเห็นระเบียบมันป่ะแชทมึงเห็นมันมันถอยจากตรงนี้ป่ะมันถอยจากตรงนี้เดินกลับมาตรงเนี้ยเอาพื้นที่เอาพื้นที่คืนก่อน โอ้โหแล้วแล้วเฮียแอดทำอะไรไม่ได้มากด้วยเด้ แล้วก็เราชีนี้ไม่ต้องแข่งสามคู่เลยเหนื่อยจัด เฮียมันมันต้องงั้นแล้วมันลงไปสายล่างไงไอ้เฮียมึงไม่อยากเดินมันต้องอยู่ตั้งแต่สายบนเว้ย แล้วเดินไม้ไปก่อนโอเค ไอ้เฮียสี่นาทีห้าสิบ กันยังไงดีวะสี่นาทีห้าสิบเนี่ย <coughs> อุ้ยนี่ไงไอ้อาร์ตบอกกันแบบนี้ไง อ่านอ่านอ่าน อ่าน อ่านโอ้ยอะไรภาคเพื่อนเหมือนกูเลย <laughs> โอเคกันแบบนี้แหละไอ้เหี้ยคุยกันด้วยลูกกระสุนแบบนี้แหละที่กูชอบ เชียร์เกือบไปแล้ว ดีบ้านสวัสดีแกนบ้านสวัสดีครับบ้าน ผมเชียร์ดาราแล้วกันผมเชียร์ดาราไม่มีน้องดารานะมีแต่ไอ้หนูท่อ ไม่น่าเชื่อพี่เลยหนูลงหนูลงไฮไฮโซแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่พี่พี่อวยอยู่แล้วไงมันมีเพื่อนมันมีเพื่อนพี่อยู่พี่ก็อวยไปงั้นแหละแต่แต่ถ้ามันเล่นคอมนี้ตั้งแต่แรกก็มีภาพอยู่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาให้เรื่อยๆแหละ เดี๋ยวมันเอาให้เรื่อยๆไม่ต้องห่วง โอเคแล้วแล้วโดนโดนม่านกับโดนอติสองอติอ่ะจ่ายสองเพื่อชนะไฟถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มแล้วถ้าตายแบบนี้ไม่คุ้ม ไม่คุ้มแล้วจ่ายทุกอย่างแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหจ่ายทุกอย่างแล้วแล้วบ๊อบโดนขังด้วยสัตว์ โอเคจ่ายหมดแล้ว ไอ้เหี้ยสามอติเกียร์ตีนะว่าไอโซจ่ายไปเกียร์ตีไอโซจ่ายไปสี่อติ ทำได้แค่เสมอ โอ้ทำได้แค่เสมอ ไอ้เหี้ยแล้วเขาเหลือตีโกงๆด้วยนี่ประเด็นน่ะ ประเด็นเขาเหลือตีโกงๆด้วย แล้วมามาแล้วยิงยิงยิงใครซวยไอ้เหี้ยนี่ซวยไอ้เหี้ยคาริอุสบอกกูซวยไงเพื่อน ไอ้สัตว์ถ้ามึงทิ้งกูกันแบบนี้บิกิตซวยต่อโอ้ยเฮ้ยอาร์เซกอาร์เซก อาร์เซกมาให้หนึ่ง อัน อัน โอ้โหแม่งไม่ให้อานกูยิงเลย เฮ้ยเบอร์รี่แค่เนโคมาแล้วว่ะเฮ้ยแชทแก้กันแล้วว่ะ เฮ้ยแก้แล้วเปลี่ยนตัวแก้แล้วรู้ว่าสู้ไม่ได้เปลี่ยนตัวแก้แล้ว โอเคได้อยู่แบบนี้ได้อยู่แบบนี้โอเคเลยแอคโคให้ไอ้นี่โฟกัสฮิวเอาให้บิ๊กกิตโฟกัสฮิวแอคโคแล้วให้อาร์ตอาร์ตในดาไมไปเรื่อยๆมันเข้ายากอยู่แล้วเจอคอมนี้โอเคถือว่าเป็นคอมแก้แล้วแชท ไอ้เหี้ยหรือว่าจะไม่สามศูนย์แล้ววะ หรือว่าจะไม่สามศูนย์แล้วชิ้นนี้มันยิงเหมยแม่นจังอะ เฮ้ยแม่นไป โอ้โหแล้วทีพีใส่อาร์ตไอ้เหี้ยอาร์ตแตกเลยโอ้กูว่าแล้วมันต้องโดนอะไรแบบนี้ โอ้ หายเรียบอุ้ยแต่เบอร์ดี้แคทบอกเอาให้เดี๋ยวเอาให้เพื่อน ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเอาให้เพื่อนโอ้ยเบอร์ดี้แคทเอาให้ นี่เลยมันต้องเล่นของแบบนี้แหละเอาละได้มันละ
매트리스 올리고 치유파
เพอร์ริแคนโคตรเสก
진짜 화타거든요.
เอาแล้วโดนเลี้ยงไล่เหมยโดนเลี้ยงโอ้ยโดนเลี้ยงโอ้ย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 โดนเลี้ยงโอ้ย
재미를 보는 거죠. 근데 문제
โอ้ยโดนเลี้ยงโอ้ย
문제는
อย่าเพอร์ริแคนจัดให้ comp นี้เว้ย comp นี้สู้ได้แชท comp นี้กูตื่นเลย comp นี้กูมาเลยเพื่อนกูมาแน่
정말 저
<coughs> ยาวๆแบบนี้ยาวๆมีสาม ulti เรามีไอ้เหี้ยเราก็จะมีสามเอ้ยเราจะมีสี่นี่หว่าไอ้สัตว์ คุยกันด้วยกระสุนเว้ย
좀 끌어줘야 되거든요.
ไอ้เหี้ยมันใส่อาร์มทุกอย่างเลยใช่มันใส่อาร์มทุกอย่างเลยเว้ย
된 궁극기는 갖춰.
อันนี้คุยกระสุนเลยล้วนๆเลย
질각 다 지운 다음에 눈보라로 순삭시키는 장면 나면 그냥 그대로 밀려.
เออแล้วแล้วเอาไอ้ซิกมามายกข้างหน้าสวย ช็อตนี้สวยอยู่ไอ้ซิกมามายกข้างหน้าแล้วมันแก้ด้วยตีซิมโอเคมันจ่ายซิมมาแล้วหนึ่งคุ้มคุ้ม ซิมสำหรับ comp เฮียนี่ถือว่าเก่งมากนะแชทมาดมันอะ
일단 궁극기
โอ้โหถ้าหินโดนแล้วก็หายแน่ โอ้โหเพอร์ริแคนเพอร์ริแคนเพอร์ริแคน เฮ้ยเล่นเสียงมากเล่นเสียงมากแล้วเหลือนาทีสุดท้ายเขามีสี่เขามีสาม เขามีสามเราก็จะมีสามเราจะมีบ๊อบ ทำไมเป็นเอโคเอโคเก่งกับ comp ก้อนๆครับเอโคเก่งกับ comp ก้อนๆเสมอ
poking이 강한 조합도
เอาตัวรอดได้ burst ได้ ulti ดีใช้งานง่าย ulti
이 층 올라왔습니다.
comp นี้ใครมีหน้าที่อะไรทำอะไรบ้างอะพี่หมายถึงตัวไหนหมายถึง comp ฝั่งไหนน้องโบเกอร์หรือไอโซ
밀어내기 위한 궁이죠.
맞아요. 그래서 뒤쪽으로 빠진
โอ้โหแม่งเอาเฮียคาริอุสเลยสารมันเอาตัวนี้ทิ้งเลย โอ้โห โอ้ยนี่เพอร์ริเคนจะเสกแล้วเพอร์ริเคนจะเสกแล้วแล้วเขาบีบมารับเขาบีบมารับแล้วเรามีบ๊อบเรามีแรลลี่เรามีบ๊อบเรามีแรลลี่สี่สิบวิ
그리고 집결
comp นี้แหละ
집결과 밥으로 견디고 있는데
comp นี้เลย
중력 붕괴.
ตีมันเออหวด
그리고 유지력이 떨어진 상황에는 리스폰이 다 복구가 되어버리고 둔피로 왔기
เฮีย
이거는 막을
โอเคแล้วแม่ง ที พี มารับเหมยกูเหลือจะเชื่อ
중력 붕괴 봐야 돼요.
กูเหลือจะเชื่อเลยละอานโดนยกอานอานเอาไปหนึ่งตอนยกนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันคือสแกนที่ดีที่สุดในโลก
어 이거 막았죠 막았죠.
이걸 막아냅니다.
เฮ้ยเอ้ยดูแล้วอยากเล่นแอนเลยว่ะ ไอโซฮานครับทุกตัวเลยไอโซฮานเหรอ ไอโซฮานมีหน้าที่หน้าที่รับรับโถมให้ได้ แล้ว support อย่าโดนโถมตายภายในชุดเดียวขอแค่ว่าใครโดนโถมตายภายในชุดเดียวคืออย่าอย่าให้เกิดการโถมตายภายในชุดเดียวอะต้อง skill มา save คนที่โดนโถมอะแล้วหนึ่งหนึ่งไงล่ะไอสัตว์
밟아요.
못 비빕니다.
เฮีย คือเราสังเกตดิพอพอไอ้เหี้ยโป๊กเกอร์มันพอไอ้โป๊กเกอร์มันโถมใครชุดเดียวไม่ตายอ่ะไอโคมัน burst ตัวหนึ่งตายคืนตัวอื่นมัน burst ตัวหนึ่งตายคืนได้ไง เฮียเล่นสิบทำไมวะ
눈 뜨고 코벨
นี่แหละอ่านที่เรารู้จักครับน้อง